ดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามบางขุนนนท์รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ปกติท่านอาจารย์รพินทร์สิงหานนท์จะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเผอิญท่านอาจารย์ติดธุระ ก็จึงฝากให้กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีมาดำเนินรายการแทน ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพผู้ทำรายการได้แก่ บริษัทที่นอนสายทิพย์จำกัด มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม โรงพิมพ์ธนาเพรสและคุณภรณีไพบุญเลิศอานิสงส์ของการสนับสนุนการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจัดสงเคราะห์อยู่ในธรรมทานนะครับมีอานิสงส์มากมายเหลือขนานับ ก็ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมจงมีแก่ท่านผู้ทำรายการทุกท่าน มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามมีหลักสูตรเผยแผ่ พระอภิธรรมทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลาตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพัก สิบเอ็ดนาฬิกานะครับจะมีการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุนะครับแล้วก็ระหว่างรับประทานอาหารกันจากนั้นก็เรียนต่อในภาคบ่ายนะครับ การ มาศึกษาที่นี่นะครับทั้งอาหารเครื่องดื่มต่างๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับสนใจก็ มาเรียนได้ในวันเสาร์อาทิตย์นี้เลยนะครับมีชั้นเรียนตั้งแต่ชั้นจุลตรี ถึงชั้นมหาเอกส่วนในวันอาทิตย์ยังมีห้องพระสูตรพระวินัยสำหรับท่านที่จบหลักสูตรไปแล้วนะครับ ก็อยากจะมาฟังความรู้เพิ่มเติมก็มาเรียนกันได้นะครับ สนใจก็โทรศัพท์โทรศัพท์ได้ที่กับผมเทพฤทธิ์ สาธิตการมณีศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปดนะครับส่วนท่านที่ ไม่มีเวลาเรียนพระอภิธรรมนอกบ้านเรียนอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับเพียงโทรไปที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ แจ้งชื่อที่อยู่ของท่านให้ชัดเจนนะครับทางมูลนิธิ จะจัดส่งเอกสารให้ท่านเรียนถึงบ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ส่วนท่านที่จะเรียนทาง YouTube นะครับ ก็พิมพ์ชื่อของกระผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆทั้งพระอภิธรรมตั้งแต่ปริเฉทหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ปริเฉทที่หกนะครับ ที่มีทั้งภาพและเสียงนะครับแล้วก็ยังมีปริเฉทอื่นๆอีกนะครับที่ มีคลิปเสียงเป็นส่วนมากนะครับก็ติดตาม ค้นหาดูได้นะครับมิลินทปัญหามงคลสามสิบแปดถามตอบปัญหาธรรมะทั่วไปปกิณกะธรรม นะครับท่านก็สามารถเลือกฟังได้ตามอัธยาศัย ส่วนท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด นะครับ เอาละครับวันนี้นำเข้าสู่สาระธรรม มีท่านผู้ฟังถามมาว่าเราสามารถเลือกเกิดในชาติหน้าได้หรือไม่ ถ้าเลือกเกิดได้ควรจะไปเกิดเป็นอะไรนะครับคำถามนี้ ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ เราสามารถเลือกเกิดได้หรือไม่ก็คือเลือกได้นะครับ เลือกได้ นะครับแต่ว่าจะได้ไปเกิดตามที่เลือกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่เพราะอะไรครับเพราะว่า เมื่อเราเลือกจะไปเกิดที่ใดเราก็ต้องทำเหตุให้เหมาะกับสถานที่ที่เราเลือกนะครับเช่นโอ้ผู้ที่จะเลือก ไปเป็นสัตว์นรกก็ทำบาป เยอะๆนะครับโทสะหนักๆก็จะได้ไปเกิดในนรกสมใจ ผู้ที่จะไปเกิดเป็น เปรตอสุรกายก็มีความโลภเยอะๆนะครับคดโกงเขาลักทรัพย์เขาโกงอ่านะครับ หลอกลวงเขามากๆก็จะได้ ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายนะครับส่วนท่านที่ อยากไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีโมหะให้มากๆนะครับ นะครับมีความหลงมากๆดื่มสุรายาเมาบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้ไปเกิดเป็นเดรัจฉานเองนะครับส่วนถ้าจะเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องรักษาศีลห้าให้ดีนะครับ แล้วจะเกิดเป็นเทวดาล่ะท่านบอกจะเกิดเป็นเทวดาก็ รักษาศีลห้านี้แหละแล้วก็แถมฮิริโอตตัปปะไปอีกสองข้อนะครับ อยากเกิดเป็นพรหมล่ะนะครับอยากเกิดเป็นพรหมก็ต้องทำฌานรูปฌานอรูปฌานนะครับตาม สถานที่จะไปเลือกไว้นะครับเช่นอยากเกิดเป็นรูปพรหมก็ทำรูปฌาน อยากเกิดเป็นอรูปพรหมก็ทำอรูปฌานก็ได้ไปเกิดตามที่ท่านเลือกไว้นะครับแต่ถ้า ประสงค์อยากจะไม่ต้องเกิดแล้วนะก็ เจริญวิปัสสนาให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็จะไม่ต้องเกิดอีกนะครับทีนี้ก็มีผู้ถามว่าเออถ้าเลือกเกิดได้เนี่ยระหว่างมนุษย์กับเทวดาที่ไหนน่าไปเกิดมากกว่านะครับโอ้ ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ ก่อนจะตอบว่าที่ไหนน่าเกิดมากกว่าเราก็ต้องมาดู ข้อดีและข้อเสียของ สองภพภูมินี้ก็คือระหว่างมนุษย์กับเทวดา เอามนุษย์ก่อนนะครับมนุษย์ ข้อดีนะครับข้อดีข้อดีเนี่ยมนุษย์เนี่ยสามารถทำบุญกิริยาวัตถุได้ครบถ้วนทุกข้อเลยนะครับตั้งแต่ทาน ศีลภาวนานะครับ ไวยาวัจจมัยความขวนขวายช่วยเหลือในกิจที่ดีที่ชอบอปจายนะมัยความอ่อนน้อมต่อบุคคลนะครับผู้มีคุณวุฒิวัยวุฒิและชาติวุฒิ ได้นะครับปฏิทานามัยทำบุญเสร็จเราก็สามารถอุทิศ ให้ผู้อื่นได้มีส่วนในกุศลที่เราทำด้วย ปัตตานุโมทนามัยเราสามารถที่จะ อนุโมทนายินดีในกุศลที่ผู้อื่นได้ทำไว้ด้วยดีแล้ว ธรรมสวนะใหม่การฟังพระธรรมที่ถูกต้อง ธรรมเทศนาใหม่การแสดงธรรมที่ถูกต้องแล้วก็ทิฏฐุชุกรรมนะครับ มีความเห็นที่ถูกต้อง เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมนะครับสรุปว่ามนุษย์ทำกุศลได้กว้างขวางแถม มนุษย์ยังสามารถบวชเป็นพระภิกษุได้อีกแน่นะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบของมนุษย์นะครับ มาดูข้อเสียเปรียบบ้างนะครับ ข้อเสียเปรียบเนี่ย มนุษย์ จะ น่าอยู่ ในยุคที่มนุษย์มีคุณธรรมศีลธรรมเจริญรุ่งเรืองงอกงามนะครับ นะครับแต่โลกมนุษย์ จะไม่น่าอยู่ในกรณีที่เป็นกลียุคหรือเป็นมิคสัญญียุคนะครับ กลียุคหมายถึงยุคที่มีคนชั่ว มากกว่าคนดีนะครับอย่างเช่นปัจจุบัน จัดเป็นกลียุคนะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้มีคนชั่วมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนดีเหลือไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อนาคต ก็จะมีคนชั่วเพิ่มเป็นอัตราส่วนมากขึ้นเรื่อยๆคนดีก็จะค่อยๆหดหายไปนะครับอันนี้เขาเรียกว่าช่วงกลียุค นะครับ ในส่วนนี้นะครับท่านผู้ฟัง ที่อายุประมาณหกสิบขึ้นไปนะครับท่านลอง ย้อนกลับไปถึงสมัยท่านเป็นเด็กนะครับสัก สิบขวบหรือบวกลบนิดหน่อยเนี่ยนะครับท่านจะเห็นได้ว่า สังคมมนุษย์โลกมนุษย์ในประเทศไทยนี่แหละนะครับสังคมอบอุ่นนะครับอยู่กันด้วยความมีน้ำใจเจอหน้ากันก็ยิ้มแย้มทักทายกัน คนที่จะ ทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะก็นานๆจะเห็นสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งกันส่วนใหญ่ก็แค่ ทำร้ายร่างกายชกต่อยตบตีกันนะครับประเภท ทะเลาะกันแล้ว ถึงขั้นฆ่ากันตายเนี่ยน้อยมากเลยไม่ค่อยปรากฏเลยสมัยก่อนนานๆจะได้ข่าวสักครั้งนะครับ แต่ในปัจจุบันเห็นไหมครับ มนุษย์เนี่ยจิตใจโหดเหี้ยมนะครับตัวใครตัวเขา นะครับแม้แต่เพื่อนบ้านยังไม่เคยจะรู้จักกันเลยนะครับแล้วก็จิตใจก็ ค่อนข้างมีโทสะจริตเยอะวัยรุ่นสมัยนี้เขาเรียกว่าหัวร้อนนะครับ ก็คือ มีเรื่องอะไรกันนิดหนึ่งก็ชกต่อยตบตีกันนะครับใช้อาวุธเข้าทำร้ายกันจนถึงใช้ปืนนะครับฆ่ากันตาย ก็มีจำนวนมากให้เห็นได้บ่อยมากเกือบทุกวันเลยนะครับเรื่อง ข่าวการฆ่ากันตายเนี่ยนะครับเพราะเหตุที่ ปัจจุบันนี้เป็นกลียุคคือยุคที่มีคนชั่ว มากกว่าคนดีและก็ในอนาคตนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป คนชั่วจะมากขึ้นเรื่อยๆคนดีจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับจนถึงยุคประมาณพศ นะครับพศ เก้าร้อยนะครับเก้าร้อย อ่ะพศเก้าพันขอโทษทีนะครับพศเก้าพันนะครับในยุคนั้นน่ะท่านบอกว่ามนุษย์จะเหลืออายุขัยเหลือสิบปีนะครับเพราะว่า พระพุทธองค์ตรัสไว้แล้วนะครับว่า ในสมัย ยุคหลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ยทุกหนึ่งร้อยปีมนุษย์ จะมีอายุไขนะครับอายุขัยจะลดลงหนึ่งปีทุกร้อยปีนี่เราก็เห็นได้ว่าผ่านมา สองพันห้าร้อย ปีมนุษย์อายุขัยก็ ลดลงไปประมาณเจ็ดสิบห้าปีกว่าแล้วยี่สิบห้าปีกว่าแล้วนะครับก็เหลือแค่ ไม่ถึงเจ็ดสิบห้าดีเลยเป็นอายุขัยของเรา แล้วก็อนาคต นะครับมนุษย์ก็จะอายุขัยน้อยลงไปเรื่อยๆหนึ่งปีทุกร้อยปีซึ่งท่านก็บอกไว้ว่าประมาณยุคพศเก้าพันซึ่ง สมัยนั้นพระพุทธศาสนาหมดไปแล้วนะครับ มนุษย์จะอายุขัยเหลือแค่สิบปีแค่นั้นเองในสมัยนั้นเขาเรียกว่ายุคมิคสัญญี เห็นชีวิตคนเป็นเหมือนเนื้อเป็นผักเป็นปลาใครมีกำลังมากกว่าอำนาจมากกว่าก็ เบียดเบียนทำร้ายคนที่มีกำลังน้อยกว่าอำนาจน้อยกว่านะครับโลกก็จะถึง ยุควิบัตินะครับ คนดีก็ถูกรังแกคนชั่วก็เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับซึ่ง เราจะเห็นได้ว่า จากนี้เป็นต้นไปนะครับ คนชั่วจะมากขึ้นเรื่อยๆคนชั่วมากขึ้นเรื่อยๆโอกาสที่ คนดีมีศีลธรรมนะครับหรือเราจะฟังธรรมะเราจะไปเรียนพระอภิธรรม ยากนะครับหาคนสอนก็แทบไม่ได้คนเรียนก็ไม่มี นะครับ จะบวชเป็นพระนะครับก็หาคนที่มีศรัทธาใส่บาตรก็ยากนะฮะดังนั้นเนี่ย สังคมในอนาคตน่ากลัวนะครับมีแต่คนชั่วเดินทางออกนอกบ้านยังไม่รู้จะมีชีวิตรอดกลับบ้านหรือเปล่าเลยอันนี้ก็เป็นความ น่ากลัวของโลกมนุษย์ในอนาคตนะครับ ก็สรุปว่า มนุษย์ ดีในยุคศีลธรรมเจริญรุ่งเรืองมนุษย์ โลกมนุษย์ไม่น่าอยู่ในยุคช่วง ศีลธรรมมนุษย์เสื่อมทรามลงนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยเสื่อมทรามแน่ๆล่ะนะครับ <coughs> ส่วนมาดูเทวโลกบ้างนะครับ ในเทวโลกเนี่ย ก็มีข้อดีข้อเสียเอาข้อเสียก่อนนะครับข้อเสียคือ เทวดาเนี่ยมีแต่อารมณ์อันเป็นทิพย์น่ารื่นรม นะครับ วิมานก็งดงามเทพบุตรเทพธิดาก็สวยงามรูปร่างงดงามมีสวนดอกไม้มากมาย ให้ท่องเที่ยวไม่รู้จักเบื่อเลยนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ในวิมาน เทวดาแต่ละคนก็มีนางฟ้าบริวารห้าร้อยบ้างมากกว่าห้าร้อยบ้าง นะครับก็มักจะชวนพากันไปท่องเที่ยวหลั่นล้ากันนะครับกลับมาสู่วิมาน ก็บางทีก็ชวนกันกุ๊กกิ๊กระหว่างเทวดากับนางฟ้าอ้าวก็ เรียกว่าใช้ชีวิตเสวยกามสุขก็คือคือเรียกว่าไปกินบุญเก่าแหละนะครับ เพลิดเพลินอยู่ในเทวโลก จนหมดบุญเมื่อไหร่เทวดาก็ ตายแล้วไปเกิดในอบายภูมิตกนรกก็ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าไปเกิดแล้ว มีแต่ความเพลิดเพลินกามสุขไม่ได้สนใจเรื่องการทำบุญกุศลแต่อย่างใด ดังนั้นเมื่อไม่มีบุญที่จะนำส่งในชาติหน้านะครับโอกาสชาติหน้าจึงไม่สามารถไปเกิดสุคติได้ อันนี้คือข้อเสียมากๆของเทวดาเลยนะครับ แต่ข้อดีของเทวดาก็มีอยู่นะครับข้อดีของเทวดาก็มีอยู่ มีอย่างไร ท่านบอกว่าในเทวโลกเนี่ยนะครับ เวลาบุคคลผู้ไปเกิดนะครับกรณีตั้งแต่ดาวดึงส์ขึ้นไปนะครับ ผู้ไปเกิดจะมีแต่โอปปาติกะกำเนิดอย่างเดียวนะครับก็คือไปเกิดแล้วผุดโตเต็มตัวทันทีนะครับแล้วก็ ความรู้ต่างๆนะครับที่ได้รับมาจาก มนุษย์ในชาติที่แล้วอย่างเช่นเราเรียนธรรมะ นะครับเรียนธรรมะเรารู้เราเข้าใจเท่าไหร่เราไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นโอปปาติกะความจำของเราจะมีครบถ้วนนะครับเพราะว่าช่วงเวลาระหว่างเราตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยแค่หนึ่งอนุขณะจิตแค่นั้นเองนะครับยังน้อยกว่าเราหลับตื่นขึ้นมาเลยเวลาเราหลับหลับแล้วตื่นขึ้นมาเราไปฟังธรรมมาก่อนหลับเราตื่นมาก็จำได้อยู่นะครับ ดังนั้นการไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยเราก็จะมีความรู้ต่างๆที่ เก็บสะสมมาจากตอนเป็นมนุษย์ไปแล้วนะครับดังนั้นเทวดาไม่ต้องเรียนหนังสือนะครับเพราะว่าความรู้ในโลกปัจจุบันยุคที่เป็นมนุษย์ อ่านออกเขียนได้ความรู้ทางโลกทางธรรมแค่ไหนไปเป็นเทวดาก็จำได้หมด นอกจากนั้น เทวดาไม่ต้องทำมาหากินแม่นะครับข้อนี้แสน สะดวกเลยนะครับก็คือมนุษย์เนี่ยมีข้อเสียคือ เกิดมากว่าจะเรียนหนังสือจนจบมหาวิทยาลัยก็หมดเวลาไปสิบกว่าปีนะครับจบมหาวิทยาลัยก็ต้องทำมาหาเงินเลี้ยงชีพหาเก็บออม กว่าจะตั้งหลักฐานได้ก็อีกประมาณอีกยี่สิบปีได้นะครับเวลาก็หมดไป นะครับ มากมายเกือบสี่สิบปีละนะครับกว่าจะได้มาสนใจทำบุญศึกษาฟังธรรมกันก็ล่วงเลยเข้าไปสี่ห้าสิบอย่างน้อยนะครับ หรือมากกว่านั้นอีกนะครับส่วนเทวดานี่ไม่ต้องเลยนะครับเกิดมาก็ผุดโตเต็มตัว อาชีพต่างๆก็ไม่ต้องทำเพราะว่าอยู่ด้วยผลของบุญนะครับ ดังนั้นเทวดาจึงมีเวลาในการทำกุศลมากกว่ามนุษย์มากมายเลยนะครับ สำคัญว่าการจะไปเกิดเป็นเทวดานี่นะครับ อันตรายที่สุดก็คือ การไปแล้วไปเพลิดเพลินกามสุขนี่แหละเอาละทีนี้ถ้าเราไปเป็นเทวดาแล้วไม่ให้เพลิดเพลินกามสุขจะทำอย่างไรนะครับก็คือ ตั้งอธิษฐานไว้ตั้งแต่ยุคที่เราเป็นมนุษย์นะครับว่า แม้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ดีแล้วนี้เป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าไปเกิดในเทวโลก ขอให้ข้าพเจ้าอย่าเพลิดเพลินติดในกามสุข ขอให้ข้าพเจ้าไปเพื่อ เจริญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยส่วนเดียวเทินนะครับ การตั้งอธิษฐานบารมีไว้เช่นนี้จะทำให้ แม้เราไปเกิดเป็นเทวดานะครับเราก็ จะมีการไปเที่ยวบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับยินดีติดใจในการเพลิดเพลินนั้น เราจะใส่ใจในการศึกษาฟังธรรมนะครับซึ่ง ในเทวโลกเนี่ยมีศาลาสุธรรมมาซึ่งเป็นศาลาแสดงธรรมนะครับและแถม ผู้ที่มาแสดงธรรมในเทวโลกเนี่ยมีแต่พระอริยบุคคลทั้งนั้นเลยธรรมะของท่านก็จะชัดเจนถูกต้องและก็น่าฟังนะครับ ไพเราะ ทั้งในส่วนเบื้องต้นในส่วนท่ามกลางและในส่วนเบื้องปลายเราก็จะมีโอกาสฟังธรรมจากพระอริยบุคคล เรื่องการปฏิบัติธรรมนะครับ พระอริยบุคคลผู้แสดงธรรมท่านก็จะชี้แนะกรรมฐานสำหรับเทวดาที่จะใช้เจริญสติปัฏฐานว่าเนื่องจากเทวดามีกายละเอียดเป็นกายทิพย์นะครับกรรมฐานใดบ้างที่ควร แก่เทวดาเราก็ศึกษาเสร็จท่านก็ชี้แนะหลักปฏิบัติเราก็ กลับมาปฏิบัติที่วิมานของเราได้นะครับอันนี้ก็ เป็นข้อได้เปรียบมากๆนะครับก็คือเราได้พบกัลยาณมิตรที่เป็นพระอริยบุคคลแท้ๆมากมายแล้วก็ท่านแสดงไว้ว่า พระอริยบุคคลในเทวโลกตอนนี้มีมากมายนับไม่ถ้วนเลยนะครับเพราะว่าผู้เจ้า แสดงธรรมในแต่ละครั้งเนี่ยเทวดาบรรลุมรรคผลเป็นสิบล้านร้อยล้านนะครับหลายร้อยล้าน แล้วก็ท่านแต่ละท่านก็ล้วนยังไม่หมดอายุไขทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบของเทวดานะครับดังนั้น ในส่วนนี้นะครับถ้าเราเปรียบเทียบแล้ว ว่าถ้าเราเลือกเกิดในชาติหน้าได้ เราเลือกเกิดเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ยุค ที่เหมาะสมเขาเรียกว่าเป็นกาลวิบัตินะครับกาลวิบัติก็คือเป็นการสมัยที่คนชั่วจะมีมากมายเลยนะครับ ดังนั้น การเกิดในยุคกาลวิบัติจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดนะครับดังนั้นใครที่เคยอธิษฐานขอให้เกิดเป็นมนุษย์ในชาติหน้านะเปลี่ยนใจได้นะครับแล้วก็ขอให้ เปลี่ยนใจโดยด่วนเลยนะครับว่า เปลี่ยนใจแล้วค่ะขอเกิดเป็นเทวดาเพื่อไปเจริญกุศลเพื่อมรรคผลนิพพานต่อไปในอนาคตได้นะครับ นะครับ เกิดเป็นเทวดา นะครับ ข้อเสียเราก็รู้อยู่แล้วว่าเพลิดเพลินกามสุขแต่ถ้าเราอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้า อย่ายินดีติดใจเพลิดเพลินในกามสุขเราไปแล้วเราก็จะ ไม่ติดใจในกามสุขเหมือนกับนักศึกษาหลายๆท่านนะครับ ในยุคปัจจุบันเขาก็สามารถ จะไปเที่ยวเพลินในวันเสาร์อาทิตย์ได้แต่เขาไม่เขาบอกว่า เอาเวลามาฟังธรรมที่มูลนิธิ ยังได้ประโยชน์ได้กุศลมากกว่านะครับไปเที่ยวเพลินก็ได้แต่โลภะโทสะโมหะได้อกุศลไป นะครับ ดังนั้น สรุปว่าชาติหน้าเนี่ยเทวโลกยังไงก็น่าอยู่กว่านะครับเพราะว่าเราสามารถ เจริญกุศลได้มากๆเขาเรียกว่าเป็นเป็นกาละสมบัตินะครับเป็นกาลสมบัติแล้วก็เป็นคติสมบัติด้วยนะครับ ก็เลือกกันให้ดีนะครับ และที่สำคัญนะครับเอ่อในเทวโลกเนี่ยยังมี โอกาสพิเศษสำหรับเทวดาทั้งหลายนะครับซึ่ง มนุษย์จะไม่มีโอกาสเลยในเรื่องนี้นะครับก็คือ ท่านมีแสดงไว้นะครับว่า หลังจาก สิ้นอายุพระพุทธศาสนานะครับก็คือประมาณพ.ศ. ห้าพัน นี้แหละนะครับ มันจะเป็นช่วงกาลียุคที่แบบน่ากลัวมากนะครับใน โลกมนุษย์มีแต่คนชั่วมากมายไปหมดแต่ไม่ถึงกับกาลียุคนะไม่ถึงกับมิคสัญญียุคนะครับ คนชั่วมากมายเลยนะครับแล้วก็ คนที่สนใจธรรมะศึกษาธรรมก็น้อยไปเรื่อยๆนะครับจน ไม่มีใคร ปฏิบัติธรรมไม่มีใคร ศึกษาปริยัตินะครับโดยเฉพาะท่านบอกว่าพระอภิธรรมปิฎกเนี่ย จะหมดก่อนเพื่อนเลยเพราะว่าเนื้อหาลุ่มลึกนะครับ คนที่มีปัญญาน้อยไม่สามารถจะศึกษาเล่าเรียนได้ก็จะหมดไปก่อนจากนั้น พระสูตรก็จะหมดตาม จากนั้นพระวินัยก็จะหมดไปนะครับ เมื่อพระวินัยหมดไปนะครับ ก็ถือว่าอายุของพระพุทธศาสนาเป็นอันหมดสิ้นไปนะครับ ดังนั้นท่านก็มีแสดงไว้นะครับในช่วงที่ พระวินัยหมดจากโลกมนุษย์เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าในช่วงนั้น ถือว่าเป็นช่วงสิ้นสุดแห่งพระพุทธศาสนา จะมีปรากฏการณ์ชนิดหนึ่งโอ้โหน่าทึ่งมากเลยครับท่านผู้ฟัง ก็คือท่านบอกว่า พระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ ไป อยู่ในหมื่นจักรวาลเนี่ยจะเสด็จลอยมารวมกันที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ เมื่อรวมกันทุกพระองค์เนี่ยจะกลายปรากฏเป็นพุทธนิมิต เหมือนพระพุทธองค์ตอนทรงพระชนชีพนะครับ พุทธนิมิตนี้จะเปล่งฉับพรรณรังสีออกมาจากพระวรกายแหมท่านก็จะเห็นว่าฉับพรรณรังสีสวยแค่ไหนแล้วก็ มหาปุริสลักษณะสามสิบสองอนุพยัญชนะแปดสิบมีครบหมดเลยนะครับ ในพุทธนิมิตนั้นเท่ากับว่าเราได้มีโอกาสเห็นพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า เรียกว่าเหมือนตอนทรงพระชนชีพแต่ไม่มีชีวิตแล้วนะครับ ท่านก็มีแสดงนะครับว่าพุทธนิมิตนั้นจะแสดงยมกปาฏิหาริย์นะครับแสดงยมกปาฏิหาริย์ แล้วก็ในพระสูตรนะครับใน อรรถกถาก็บอกว่าเมื่อแสดงยมกปาฏิหาริย์เสร็จแล้ว จะมีเตโชธาตุลุกท่วมพระวรกายเปลวไฟลุกไปถึงอกนิฏฐาพรหม เมื่อเตโชธาตุเผาพระบรมสารีริกธาตุองค์สุดท้าย หมดสิ้นไปไฟก็จะมอดลง ก็ถือว่าพระพุทธศาสนาหมดสิ้นจากโลกมนุษย์โดยสมบูรณ์นะครับโลก ก็เข้าสู่ยุคมืดมนอนธการอีกครั้งหนึ่ง แต่อาจารย์ภายหลังนะครับท่านวิเคราะห์ไว้ว่า แม้จะเป็นเพียงพุทธนิมิตแล้วจะไม่เกิดประโยชน์กับ มนุษย์เอ่อไม่ขอโทษไม่มนุษย์นะครับจะไม่เกิดประโยชน์กับเทวดา ย่อมเป็นไปไม่ได้นะครับไม่เกิดประโยชน์กับสัตว์โลกก็เป็นไปไม่ได้แล้วท่านก็บอกว่าในที่นั้นน่ะ จะมีแต่เทวดาและพรหมมาฟังธรรมมามาเห็นพุทธนิมิตนั้นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นอาจารย์ภายหลังบอกว่า พุทธนิมิตมีมหาปุริสลักษณะสามสิบสองก็ต้องมีพระสุรเสียงด้วยนะครับที่ว่ากังวานดั่งนกการะเวก ถ้ามีพระสุรเสียงก็น่าจะมีการแสดงธรรม ถ้าไม่แสดงธรรมละพระสุรเสียงจะมีไว้ทำอะไรนะครับ ก็น่าจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งจบนะครับ แล้วก็เมื่อแสดงธรรมเทศนาจบก็จะมี นะครับสัตว์โลกคือเทวดาและพรหมบรรลุมรรคผลเป็นจำนวนมากนะครับดังนั้นถ้าเรา ได้ไปเกิดเป็นเทวดาในชาติหน้าเราก็จะมีโอกาสได้เห็นพุทธนิมิต ได้เห็นฉับพลันรังสีแล้วก็จะได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนา แล้วก็ระหว่างที่เราไปเกิดนะครับแล้วก็ฟังธรรมปฏิบัติธรรมสะสมเหตุปัจจัยไปนะครับเมื่อการปฏิบัติธรรมเราก้าวหน้าไปตั้งอีก สองพันสี่ร้อย กว่าปีเนี่ย นะครับเมื่อเราฟังธรรมจากพุทธนิมิตเราก็อาจจะบรรลุมรรคผลนิพพานในขณะนั้นก็ได้ อันนี้คือข้อได้เปรียบของเป็นความเป็นเทวดานะครับฉะนั้น ท่านใดที่อธิษฐานชาติหน้าเกิดเป็นมนุษย์นะครับเปลี่ยนใจได้ แก้คำอธิษฐานได้นะครับแล้วก็อย่าลืม สำทับเรื่อง แม้ไปเกิดเป็นเทวดาขอให้ข้าพเจ้าอย่าเพลิดเพลินกามสุขนะครับเราก็จะมีโอกาสเจริญกุศลมากยิ่งกว่าในยุคมนุษย์ปัจจุบันนี้อีกมากมายเลยนะครับแม่ เป็นไงครับ จากที่ฟังมาท่านสามารถตัดสินใจได้แล้วนะครับแหมเวลาก็หมดลงพอดีนะครับท่านที่ มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ